สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ วันนี้ ก็ได้นำเหรียญมาให้ พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับเป็นการแนะนำเหรียญนะครับที่น่า เก็บสะสมนะครับที่ควรเก็บการเก็บสะสมนะครับ เพื่อว่าอนาคตข้างหน้าราคาก็อาจจะ สูงกว่าหน้าเหรียญนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ ผิดปกติไปจากเหรียญธรรมดาทั่วไปนั่นแหละครับ และนี่เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียนนี่นะครับเป็นเหรียญ10 บาทโลหะ2สีนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนอย่างนี้ครับอย่างเพื่อนๆดูว่าเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยจะบางกว่าปกตินะครับ เพื่อนๆก็ลองรับชมรับดูนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่มีหรือว่าพบเจอก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับ เนี่ยครับกอไก่นี้ตัวสระอูก็หายนะครับ ตัวสระอูก็จะไม่มีเลยนะครับแล้วก็เลข9ก็จะบางกว่าปกตินะครับ ก็เลยนำให้เพื่อนๆได้รับชมว่ามัน ผิดปกติจากเหรียญทั่วไปนะครับซึ่งถ้าเหรียญทั่วไปแล้วก็จะ ตัวหนังสือก็จะเด่นชัดกว่ากันนะครับมีการเปรียบเทียบให้ชมนะครับ เนี่ยครับ เหรียญฝั่งซ้ายมือนี้จะมีความคมชัดมากเลยนะครับแต่ว่าเหรียญฝั่งขวามือนั้นจะมีความที่ว่า ไม่ค่อยชัดนะครับหรือว่าจะผ่านการใช้งานมานาน ก็เลยความสึกหรอก็อาจจะผ่านไปแต่ว่ามันแปลกอยู่ครับเพราะว่าเนี่ยอย่างการบล็อกอย่างอะไรเนี่ยก็แตกต่างจากเหรียญ ที่อยู่ฝั่งด้านขวาอยู่นะครับ ผมว่าเป็นมาจากการผลิตมากกว่าที่จะการใช้งานนะครับเพราะเหรียญนี้ก็สูสีกันนะครับถ้าการใช้งานนะครับเนี่ยครับเป็นบล็อกเดียวกันแต่ว่าแตกต่างกันนะครับ ฝั่งขวานั้น จะมีรอยเส้นรอยอะไรก็จะใหญ่กว่านะครับมีรอยโค้งอะไรครับที่เป็น ไอ้เนี่ยก็จะใหญ่กว่านะครับ มันก็เลยผิดปกติไปนะครับเลข9ก็จะไม่ชัดแล้วก็กอไก่ก็จะไม่ชัดแล้วก็สระอูก็จะไม่มีแต่ฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยสระอูมีอะไรมีเลข9ก็ชัดตัวหนังสือจะชัดเจนกว่าเยอะเลยนะครับ อาจจะแตกต่างกันนะครับ ที่เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ นี่เป็นเหรียญปีศ2549นะครับ นี่ครับจะแตกต่างอยู่เห็นแปลกๆผมก็เลยเก็บไว้นะครับเผื่อว่า อาจจะมีมูลค่าเพิ่มกว่าหน้าเหรียญนะครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับที่เก็บเหรียญได้นะครับก็พยายามดูนะครับ เพราะว่าเหรียญที่แปลกผิดปกติไปจากเหรียญธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะเป็นเหรียญที่มีราคานะครับอย่างร้านใหญ่ๆเขาก็ประกาศรับซื้อนะครับถ้าเหรียญแบบบล็อกเพี้ยนบล็อกผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหรียญกลับข้างก้อยด้านเดียวหัวด้านเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับเขาก็รับซื้อกันนะครับในราคาหลัก พันขึ้นเลยนะครับ ตามที่เขาลงตามเว็บไซต์นะครับที่ร้านใหญ่ๆเขาประกาศรับซื้อไว้นะครับเป็นเหรียญผิดปกติจากเหรียญทั่วไปโดยที่ว่าเป็นเกิดขึ้นจากบล็อกนะครับไม่ใช่ว่าจากการทำนะครับเกิดขึ้นจากการผิดพลาดจากการ เกิดขึ้นจากการผลิตอะครับ เป็นการผิดเพี้ยนจากการผลิตครับไม่ใช่ว่าผิดเพี้ยนจากที่ทำขึ้นเองเนี่ยครับดูครับกอไก่ก็จะ ไม่ค่อยชัดนะครับแล้วก็สระอูก็ไม่เจอนะครับเพราะว่า เนี่ย ตรงร่องก็จะใหญ่กว่าผิดปกตินะครับจากเหรียญปกติทั่วไปเลข9ก็จะไม่ค่อยชัดนะครับนี่ครับ ตรงพื้นเหรียญก็ไม่นั่นเท่าไหร่นะครับก็เป็น เว้าๆลงไปนะครับเนี่ยครับ เหมือนจะเกิดการผิดพลาดจากการผลิตนะครับที่ไม่ชัดอะไรประมาณนั้นครับ ไม่น่าจะเป็นการทำขึ้นนะครับหรืออะไร ถ้าดูนะครับ แต่อย่างเหรียญนี้ก็อาจจะ มีความผิดเพี้ยนไม่มากนะครับแต่ว่าก็เกิด ก็ถือว่ามีความผิดเพี้ยนนะครับจากเหรียญปกติธรรมดาทั่วไปนะครับนี่ก็มี เนื้อทองเหลืองเกินมานะครับฝั่งข้างล่าง ตรง ใต้กำแพงนะครับจะมีจุด ที่ว่ามีเศษทองเหลืองเกินมานะครับถ้าด้านหลังนะครับ ความผิดปกติจากด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะอย่างว่านะครับกอไก่ก็สระอูหายแล้วก็เลข9ไม่ชัดกอไก่ก็จะไม่ชัดนะครับ ผิดจากเหรียญธรรมดา นะครับก็ไม่รู้ว่าทำกันเองหรือว่าผิดเพี้ยนจากบล็อกแต่ผมเห็นผมเจอผมก็เก็บไว้นะครับเพราะว่า ไม่แน่อาจจะมีมูลค่าเพิ่ม กว่าราคาหน้าเหรียญก็ได้นะครับหรือเก็บไว้ เพื่อเป็นที่ระลึกอาจจะมีเหรียญเดียวหรืออาจจะเนี้ยก็ถือว่าเราได้เหรียญพิเศษนั้นมานะครับก็ถือว่าดีนะครับ ที่แตกต่างมาจากเหรียญปกติ ก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ พบเจอหรืออะไรก็เก็บไว้ได้ครับ ผิดเพี้ยนน้อยผิดเพี้ยนมากก็ลองเก็บไว้นะครับเพราะว่าตามร้านใหญ่ๆเขาประกาศรับซื้อนั้นก็ สำหรับเหรียญ ที่ว่าผิดปกติจากเหรียญทั่วไปหรือว่าจากการผลิตนะครับเกิดขึ้นจากการผลิตไม่ใช่ว่าเกิดจากการทำเองนะครับ เขาก็รับซื้อนะครับ เขาก็ประกาศรับซื้ออยู่ครับสำหรับร้านใหญ่ๆนะครับ อาจจะมีราคาตามสภาพเหรียญเรานั่นแหละครับว่าจะมีความสวยงามเท่าไหร่หรือเป็นแบบไหนผิดเพี้ยนมากแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะครับก็ตามสภาพเหรียญนะครับ หรือใครมีถ้าไม่อยากไปขายตามร้าน กลัวเขากดราคาก็สามารถถ่ายรูปนะครับเหรียญของเรานะครับที่เกิดการผิดเพี้ยนจากการผลิต ถ่ายโพสต์ขายตามเว็บไซต์ซื้อขายเหรียญได้เลยนะครับราคาก็สามารถตั้งได้เพราะการซื้อขายก็ต้องมีการต่อรองนะครับก็ลองดูนะครับเพื่อนๆเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม